สวัสดีครับ นี่คือข่าวไซด์โค้งกับผมต้องพุฒิพงศ์นะครับ วันนี้ก็มีข่าวสารในวงการฟุตบอลไทยมาฝากกันเช่นเคยครับ แต่ก่อนจะไปฟังข่าวกันนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งไว้ด้วยนะครับ คิดถึงบอลไทย คิดถึงคิดไซด์โค้ง สั่งเลยพร้อมส่งเสื้อเชียร์ฟุตบอลคอลเลคชันพิเศษโบ X Think Curve คิดไซด์โค้ง X H A ที่ถ่ายทอดความเป็นบอลไทยในทุกมิติ ทั้งวัฒนธรรม ความทรงจำ และแรงบันดาลใจ เมื่อพลังของกีฬา ความคิดสร้างสรรค์ และจิตวิญญาณของศิลปะมารวมกัน มันคือบันทึกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ลูกหนังไทย อย่าลืมนะครับ บอลไทยยังไงก็คิดไซด์โค้งครับ ถ้าเกิดว่าสนใจซื้อเสื้อนะครับ สามารถ inbox ได้ที่เพจ Think Curve คิดไซด์โค้งของเราเลยนะครับ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ
ข่าวไซโค้งวันนี้เริ่มต้นด้วยข่าวใหญ่ของการท่าเรือ เอฟซี ที่ประกาศแยกทางกับเควินดีรมรัมแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยนะครับทำเอาแฟนบอลสิงห์เจ้าท่าและก็แฟนบอลไทยเนี่ยต่างช็อกไปตามๆกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเควินถือเป็นแกนหลักของการท่าเรือมาตลอดถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยเนี่ยยังไงตำแหน่งแบ็กซ้ายเขาก็คือเบอร์หนึ่งของทีมนะครับแถมผลงานส่วนตัวก็สม่ำเสมอฤดูกาลที่แล้วเขาก็คือราชาแอสซิสต์ของไทยลีกและมีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีไปหมาดๆเลยนะครับแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะอำลาทีมด้วยส่วนทีมใหม่ของเควินก็คือสลังงอ เอฟซี ครับรองแชมป์ลีกมาเลเซียซึ่งเรื่องของเรื่องเนี่ยมีอยู่ว่าสื่อมาเลเซียเจ้าหนึ่งได้เปิดประเด็นว่าสลังงอจะได้แบ็กซ้ายโควต้าอาเซียนเข้ามาเสริมทีนี้ก็มีแฟนบอลเจ้าถิ่นเนี่ยมาทายกันว่าจะเป็นธีราทรบุญมาทันบ้างเจฟเฟอร์สันทาบินัสบ้างแต่ธีราทรเนี่ยต่อสัญญากับบุรีรัมย์ไปแล้วนะครับทาบินัสก็เพิ่งย้ายไปเล่นกับชลบุรีด้วยสัญญายืมตัวพอท่าเรือแถลงปล่อยตัวเควินมาแบบนี้เนี่ยมันก็ลงล็อกพอดิบพอดีครับคิดไซโค้งก็เลยมั่นใจเลยครับว่าสลังงอจะได้ตัวเควินไปร่วมทีมนี่แหละครับคือฟุตบอลมันไม่มีอะไรแน่นอนครับทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอตราบใดที่ตลาดนักเตะยังเปิดทำการอยู่ฟุตบอลไม่ได้มีแค่เรื่องในสนามนะครับแต่ยังรวมถึงรายละเอียดนอกสนามอีกมากมายซึ่งมีผลต่อการพิจารณาอนาคตของนักเตะด้วยอย่างในเคสของเควินนี่นะครับเขาเหลือสัญญาในถิ่นแพสเตเดียมอีกเพียงหนึ่งปีเขาก็เลยต้องการสิ่งที่การันตีอนาคตนั่นคือการต่อสัญญาใหม่และต้องมีสัญญาระยะยาวด้วยนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นักเตะทุกคนต้องการความมั่นคงในชีวิตครับตอนนี้เควินก็อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วไม่รู้ว่าจะยืนระยะลงเล่นฟุตบอลระดับสูงได้อีกนานแค่ไหนชีวิตของนักฟุตบอลอาชีพก็ไม่ต่างอะไรจากหมาล่าเนื้อหรอกครับช่วงเวลากอบโกยมันสั้นไหนจะมีความเสี่ยงเรื่องสภาพร่างกายอีกเกิดวันดีคืนดีเนี่ยต้องเจ็บหนักจนแขวนสตั๊ดขึ้นมาและชีวิตที่เหลือเขาจะทำยังไงล่ะครับอย่างไรก็ตามครับนโยบายทำทีมของการท่าเรือเปลี่ยนไปแล้วนะครับพวกเขาไม่ใช่ทีมที่ทุ่มเงินมโหฬารอีกแล้วเข้าสู่ยุครัดเข็มขัดเต็มตัวเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ลงทุนไปเนี่ยต้องคำนึงถึงผลลัพธ์ของความคุ้มค่าเป็นสำคัญนะครับและด้วยความที่เควินเป็นผู้เล่นที่รับค่าจ้างแพงอยู่แล้วและมีปัญหาเรื่องความฟิตให้เห็นอยู่ตลอดท่าเรือก็เลยไม่สามารถแบกรับความเสี่ยงด้วยการมอบสัญญาระยะยาวให้กับเขาได้ครับประจวบเหมาะกับที่สลังงอ เอฟซี รองแชมป์ลีกมาเลเซียโดดเข้ามาพอดีครับเพราะอยากได้เควินดีรมรัมไปเสริมความแข็งแกร่งจึงยื่นข้อเสนอเข้ามาให้ท่าเรือพิจารณา พอสถานการณ์เป็นแบบนี้ครับบอร์ดบริหารของการท่าเรือเนี่ยแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชก็เลยปรึกษากันก่อนจะตกลงรับข้อเสนอจากสลังงอและปล่อยตัวนักเตะไปในที่สุดซึ่งเป็นดีลที่ win-win ทุกฝ่ายเลยครับสลังงอได้นักเตะที่ต้องการเควินได้รับสัญญายาวจากทีมใหม่และท่าเรือได้รับค่าตัวเป็นของตอบแทนครับทุกอย่างมันลงตัวการย้ายทีมก็เลยเกิดขึ้นแต่ต้องยอมรับนะครับว่านี่คือดีลที่เซอร์ไพรส์มากๆจริงๆไม่ต่างจากเคสของคริกอร์โมราเอสที่คิดไซโค้งเปิดประเด็นไปก่อนหน้านี้แหละครับผมทราบมานะครับว่าสลังงอเนี่ยตามดูฟอร์มของเควินมาตลอดเลยมองว่าเขาเป็นจิ๊กซอว์จะเข้ามาเติมเต็มเกมรับทางฝั่งซ้ายได้กระทั่งล่าสุดก็ได้ตัวนักเตะมาร่วมทีมแบบสมใจแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นแข้งไทยลีกรายที่สามที่ย้ายมาซบสลังงอในตลาดรอบนี้ต่อจากพิชาอุทราแล้วก็คริกอร์โมราเอสครับสลังงอเนี่ยมีแรงจูงใจอย่างแรงกล้าเลยนะครับที่จะโค่นบัลลังก์ของยะโฮดารุนตัสซิมให้ได้หลังจากทำได้แค่บทพระรองตลอดสองฤดูกาลหลังนั่นคือเหตุผลครับที่พวกเขาใช้เงินเป็นว่าเล่นในตลาดรอบนี้เพื่อยกระดับทีมขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับสลังงอมีความพยายามที่จะทาบทามโทโมยุกิโดอิกองหน้าตัวบักจากเอสลีกด้วยถึงขนาดคัตสึฮิโตะคิโนชิโค้ชชาวญี่ปุ่นของสลังงอออกมาป่าวประกาศผ่านสื่อนะครับว่าอยากได้นักเตะแต่สุดท้ายเป็น บี จี ปทุมยูไนเต็ดที่ปาดหน้าคว้าตัวโดอิไปครองเลยครับก็ต้องมารอดูกันว่าการทุ่มทุนสร้างครั้งนี้จะช่วยสลังงอก้าวขึ้นไปท้าชนยะโฮได้แค่ไหนนักเตะจากไทยลีกที่ดึงไปจะทำผลงานได้ตามความคาดหวังหรือเปล่าซึ่งเราจะได้รับคำตอบในฤดูกาลที่จะถึงนี้แหละครับวกกลับมาที่เควินดีรมรัมกับการท่าเรือนะครับพูดตรงๆแบบไม่อ้อมค้อมเลยสไตล์ของเขาไม่ได้ถูกสเปคของอเล็กซานเดร กาม่าขนาดนั้นหรอกครับด้วยระบบการเล่นที่ต้องปรับเล่นเกม compact เน้นความรัดกุมไว้ก่อนทำให้เควินต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นตามไปด้วยพอได้รับการติดต่อจากสลังงอมันก็ช่วยให้ง่ายในการตัดสินใจแล้วครับพอเควินย้ายไปแบบนี้การท่าเรือต้องหาแบ็กซ้ายเพิ่มครับจะดันชัยวัฒน์บูราณขึ้นมาเต็มตัวหรือขยับอัสนาวีมังกัวลามมายืนหรือหาแบ็กซ้ายคนใหม่เข้ามาเสริมก็ต้องรอดูแผนการของกาม่าต่อไปครับแต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยนะครับคิดว่าท่าเรือน่าจะต้องเสริมแบ็กซ้ายอาชีพเข้ามาเพิ่มอีกรายนะครับเพื่ออุดช่องว่างที่เควินทิ้งเอาไว้นะครับส่วนบรรยากาศการร่ำลาเควินดีรมรัมก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นแหละครับเมื่อเขาเข้ามากล่าวคำร่ำลาเพื่อนๆและสตาฟของสโมสรเป็นครั้งสุดท้ายโดยกาม่าเนี่ยได้พูดชื่นชมและขอบคุณเควินต่อหน้าบุคลากรทุกคนเลยนะครับก่อนนักเตะการท่าเรือจะยืนตั้งแถวสองแถวและให้เควินวิ่งผ่านครับเหมือนเป็นพิธีการเลี้ยงส่งเขาไปเล่นในลีกมาเลเซียปิดฉากช่วงเวลาแปดปีกับสโมสรอย่างสวยงามนะครับนอกจากนี้เควินก็ไม่ลืมขอบคุณบุคคลสำคัญอย่างมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำที่เป็นคนดึงเขาเข้ามาเล่นที่แพสเตเดียมสมัยดำรงตำแหน่งเป็นประธานสโมสรโดยโพสต์ว่าขอบคุณมาดามแป้งที่เชื่อมั่นในผมเสมอมาและเป็นผู้ที่นำผมมาสู่สโมสรแห่งนี้รู้สึกซาบซึ้งทั้งในฐานะบุคคลและในฐานะความเป็นมนุษย์ที่ยอดเยี่ยมเส้นทางของเควิน ดีรมรัมย์กับการท่าเรือ เอฟซี ก็จบลงเพียงเท่านี้แหละครับไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะมีโอกาสกลับมาค้าแข้งในไทยลีกอีกหรือเปล่าแต่ผมก็ขออวยพรให้น้องประสบความสำเร็จกับสลังงอ เอฟซี ด้วยนะครับพูดถึงการท่าเรือแล้วเนี่ยนะครับผมก็ขอพูดถึงกิจกรรมดีๆที่กลุ่มแฟนบอลของสโมสรรวมตัวกันจัดกิจกรรมฟุตซอลแฟนคลับรายการ Supporter Cup สอง พันยี่สิบห้า Presented by เมืองไทยประกันภัยและก็คุณนครพวงบุปผาประธานโต๊ะเล็กของสิงห์เจ้าท่าด้วยครับซึ่งงานนี้อเล็กซานเดร กาม่าพร้อมด้วยทีมสตาฟมาร่วมสร้างสีสันด้วยการลงโชว์ฝีเท้าในสนามด้วยทำให้บรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่นแล้วก็เป็นกันเองครับอย่างที่เรารู้นะครับว่าแฟนบอลการท่าเรือเนี่ยถือว่าเป็นแฟนบอลที่มีความรักและก็ศรัทธาในทีมอย่างเหนียวแน่นไม่ว่าจะเป็นทีมฟุตบอลหรือว่าทีมฟุตซอลซึ่งสะท้อนได้จากเกมในบ้านนะครับไม่ว่าที่แพทสเตเดียมหรือว่าที่โกดังสเตเดียมรวมถึงเกมเยือนที่จะต้องมีพลังแสดน้ำเงินไปส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจเสมอเลยนะครับการจัดกิจกรรมฟุตซอลแฟนคลับก็ถือเป็นกิจกรรมที่พยายามสร้างสัมพันธ์ของแฟนบอลการท่าเรือในทุกๆกลุ่มเนี่ยให้มีความแน่นแฟ้นกันมากๆขึ้นนะครับภายใต้ทีมรักทีมเดียวกันขณะเดียวกันนะครับมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำ ซี อี โอ เมืองไทยประกันภัยและก็อดีตประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟซี ก็เดินทางมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ด้วยพร้อมกับบริจาคเงินผ่านหอการค้าจังหวัดให้กับเจ็ดจังหวัดชายแดนประกอบไปด้วยสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีตราดจันทบุรีสระแก้วและก็บุรีรัมย์จังหวัดละ สองหมื่น บาทรวมเป็นเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเพื่อช่วยเหลือศูนย์พักพิงที่ดูแลประชาชนจากสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมกันนี้นะครับมาดามแป้งยังส่งกำลังใจไปถึงเหล่าทหารกล้าที่ปฏิบัติหน้าที่และเสียสละอยู่ในขณะนี้นะครับพร้อมแสดงความห่วงใยไปถึงพี่น้องคนไทยในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงนะครับให้มีกำลังใจที่เข้มแข็งในสถานการณ์ที่คับขันอยู่ในขณะนี้แหละครับมาต่อกันที่อยุธยายูไนเต็ดทีมน้องใหม่แกะกล่องของไทยลีกครับล่าสุดก็ได้ทำการเปิดตัวเสื้อแข่งสู้ศึกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก โดยมีทั้งหมด สี่ ชุดด้วยกันนะครับชุดเหย้าที่สารวัตรเด่นมิตรใส่ก็เป็นสีน้ำเงินคาดลายเข้มส่วนชุดสีเหลืองก็คาดว่าจะเป็นชุดเยือนแล้วก็ยังมีชุดสีแดงกับเขียวอีกครับสำหรับชุดเหย้าใหม่นั้นนะครับอยุธยาจะวางขายให้แฟนบอลเป็นครั้งแรกในวันนี้เลยครับบริเวณช็อปสโมสรฝั่งมีหลังคาที่สนามกีฬากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสนนราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาเพราะจะมีแฟนบอลเนี่ยเดินทางมาสนามจำนวนมากครับเนื่องจากอยุธยายูไนเต็ดมีโปรแกรมลงเล่นเกมอุ่นเครื่องกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่จะขนนักเตะชุดใหญ่มาแบบเต็มสูบเลยครับคาดว่าแฟนบอลจะเข้ามาเต็มความจุอย่างแน่นอนนะครับและก็นี่จะเป็นโอกาสที่ดีของโค้ชกัสจากกฤษศิริวัฒนาศาสตร์ที่จะได้ทดสอบทีมแบบจริงๆจังๆสักทีจะได้รู้ไปเลยครับว่าทีมยังขาดตรงไหนจุดไหนต้องเสริมต้องแต่งต้องแก้ยังไงซึ่งไม่มีโอกาสไหนที่จะได้ทดสอบศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองได้ดีไปกว่าการเจอทีมเบอร์หนึ่งของประเทศอีกแล้วละครับฝั่งบุรีรัมย์นี่ก็คือการลงเล่นเกมปรีซีซั่นนัดที่สามของพวกเขาครับสองเกมแรกถล่มซาบา เอฟซี ทีมจากมาเลเซียขาดลอยเจ็ดต่อสองก่อนจะกลับไปเล่นในบ้านเอาชนะ บี จี ปทุมยูไนเต็ดสองต่อหนึ่งกำลังอยู่ในช่วงปรับจูนทีมครับเพราะมีนักเตะใหม่ย้ายเข้ามาเยอะมากซึ่งยังไงออสมาลอสก็คงเน้นเต็มที่กับเกมนี้เหมือนกันครับเพื่อหาระบบและทีมชุดที่ลงตัวที่สุดก่อนที่ฤดูกาลใหม่จะเปิดฉากขึ้นนะครับตัดมาที่เกมอุ่นเครื่องของทีมไทยลีกครับเริ่มด้วยคู่ของระยอง เอฟซี เปิดสนาม ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอช เอ ระยองสเตเดียมรับการมาเยือนของทีมบ้านใกล้เรือนเคียงอย่างชลบุรี เอฟซี ครับทั้งสองทีมสู้กันได้อย่างสนุกสูสีเปิดเกมแลกกันอย่างสนุกแต่จังหวะสุดท้ายระยองมีความเฉียบคมมากกว่านะครับก่อนเป็นฝ่ายเอาชนะฉลามชลไปแบบสุดมันเลยครับสี่ต่อสามโดยได้ประตูจากเมธีสารคำสองประตูเตนิโอจูเนียร์แล้วก็วัฒนพงศ์วิถุนัทขณะที่ชลบุรีได้จากจุดโทษของอูเคอร์ฟานลิงเกนสุขสันต์บุญตาแล้วก็เลสลี่อับโบนะครับอย่างไรก็ดีครับเกมนี้มีประเด็นให้พูดถึงเหมือนกันเพราะดันมีเหตุการณ์ชุลมุนในสนามเกิดขึ้นชนวนเหตุเนี่ยมาจากเซนิโอจูเนียร์กับฮอเก้ฟิลิเป้ที่มีจังหวะปะทะกันครับก่อนจะบานปลายถึงขั้นมีการออกไม้ออกมือแต่ดีที่สตาฟข้างสนามต้องรีบเข้ามาแยกทั้งคู่ครับก็เลยไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นแต่ก็ถือว่าเป็นภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าพูดตามตรงซึ่งเชื่อว่าโค้ชทั้งสองทีมน่าจะกลับไปอบรมนักเตะของตัวเองแบบชุดใหญ่เลยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในเกมการแข่งขันจริงครับปิดท้ายด้วย พี ที ประจวบ เอฟ ซี นะครับที่ลงอุ่นเครื่องกับสมุทรสาคร ซิตี้ทีมจากไทยลีกสามที่สามอ่าวสเตเดียมผลปรากฏว่าต่อพิฆาตยังทำผลงานได้อย่างแข็งแกร่งครับยิงพยัคฆ์สาครไปแบบเหนือชั้นสี่ต่อหนึ่งโดยนักเตะใหม่อย่างมิเชลนิกเทเลอร์แล้วก็แอรอนโอลานาเร่ต่างทำประตูได้อย่างพร้อมหน้านะครับโดยเฉพาะมิเชลกับเทเลอร์ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในช่วงปรีซีซั่นนะครับยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องมีโอกาสก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมในฤดูกาลที่จะถึงนี้เลยแหละครับขณะที่ผลงานของประจวบในช่วงปรีซีซั่นก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากครับนับตั้งแต่บุกไปเสมอราชบุรี เอฟซี สามสาม พวกเขาก็เก็บชัยชนะสี่เกมรวดนะครับเริ่มจากถล่มพลังการ แปดสี่ ยิงนครราชสีมามาสด้า เอฟซี ห้าต่อศูนย์ เฉือนสุราษฎร์ธานี เอฟซี สองต่อหนึ่ง และล่าสุดก็พิชิตสาครไป สี่ต่อหนึ่งแล้วครับการทดลองทีมของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐเป็นไปได้ด้วยดีครับนักเตะใหม่ปรับตัวเข้ากับระบบการเล่นของทีมได้ทุกอย่างกำลังลงตัวความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมครับความพร้อมเข้าที่สุดๆถ้ายังรักษามาตรฐานการเล่นแบบนี้ไว้ได้ต่อไปจนถึงช่วงเปิดฤดูกาลเนี่ยนะครับ พี ที ประจวบ เอฟ ซี ก็จะเป็นอีกทีมที่น่าจับตามองของไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก แล้วครับ
และทั้งหมดนี้คือข่าวไซด์โค้งของเราในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับ และอย่าลืมครับบอลไทยยังไงก็คิดไซด์โค้งครับ เสื้อวินเทจของเรานะครับ เสื้อเรโทรตัวนี้ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทาง inbox ของเพจคิดไซด์โค้งได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ